ฮะ ไม่กิน อิ่มท้องจะแตกแล้วจะให้ลูกชายมาดู ให้ลูกสะใภ้มาดู
สวัสดีครับ เอา อ๋อ ได้ครับสิบไม้เนาะ ร้านร้านถุงใช่ไหมเอ่ย ใช่ใช่ป่ะครับ ร้านร้านร้านเลยนะครับเอาใหม่ เจ๊เกียงเจ๊เกียงใช่ไหมครับ
เจ๊เกียง
เดี๋ยวแป๊บนึงเนาะ สอง แปดเก้า สวัสดีคร
แม่มุ้ยกินัแซ่บนะฮะโอ้ขายอะไรไม่แซ่บน่าเป็นพวกปลาร้าอะไรพวกนั้นนะฮะ
บ
เอาจริงถามเขาดิก็เป็นคนเชียงใหม่
ได้แล้วครับหนึ่งร้อยบาทครับขออนุญาตครับรับกันมาหนึ่งร้อยนะครับขอบคุณครับกันนะเชิญใหม่ครับรับแบบไหนครับห้าไม้เนาะ รับห้าไม้ครับ เดี๋ยวรับเราสักครู่นะครับราดหรือว่าแยกนะครับ ราดเลยเลยนะครับได้ครับ สวัสดีครับลูกชิ้นหมูไหมครับชิมก่อนได้นะครับเราทำกันสดๆเลยนะหมูล้วนนะครับ สวัสดีครับ กลับครับเดือนมกราว่าจะไปเที่ยวอยู่ครับ <laughs> เดี๋ยวดูก่อนครับถ้าเกิดมีติดงานก็ไม่
ต้องย่างคนหนึ่งเสียบคนหนึ่งนะ
ใช่
อีกคนหนึ่งยังไม่มา ยังทำธุระยังไม่เสร็จ
บอแรกนะครับทำมาตรงนี้ขาย
อืม
หกโมงครึ่งถึงจะมา
สวัสดีครับพี่
ลูกชิ้นคนเมือง
สวัสดีครับลูกชิ้นหมูไหมครับชิมก่อนได้นะครับเราทำกันสดๆเลยนะหมูล้วนนะครับไม่มีแป้งผสมนะ เราไม่ใส่สารกันเสียไม่ใส่สารบอแรกนะครับทำกันตรงนี้ขายกันตรงนี้เลยนะสวัสดีครับชิมก่อนได้นะครับพี่ครับเราทำกันสดๆเลยนะ ครับ กับลูกชิ้นคนเมือง
อะไรนะ
รับเป็นวิทยากรด้วย
พยากรณ์ด้วยเหรอ
ใช่ครับ
โอ
ที่ที่ลูก้ค้าที่ไม่พ่อค้าไม่ว่างตอบในเฟซส่วนมากติดงานครับต้องขอโทษด้วยนะครับ
ติดงาน
สิบไม้
สาม
<laughs> ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
กำลังย่างอยู่ เตรียมวิทยากรให้กับ
กับตอนนี้ให้กับ กับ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 ยังไงดีอะ <laughs> ใครใครจ้างไปพ่อค้าไปหมดเลยครับ
อ๋อวิทยากรนะ
ใช่
ครับ
เกี่ยวกับพูดให้กำลังใจหรือว่า แนวทางการทำงานขายของอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อ แรงบันดาลใจ
ใช่ครับ
สู้งานสู้งานนะฮะ
ใช่
แล้วเป็นวิทยากรนะน้องฮอนนะครับ ก็ขยันขันแข็งนะ ทั้งขายลูกชิ้นทั้งเป็นวิทยากรด้วยนะ
พ่อค้ารับงานหลายงานมากเลยเลยไม่ว่างครับต้องขอโทษด้วยนะครับเลยไม่ว่างตอบสวัสดีครับ
<laughs> จ้า
ถ้าเกิดย่างไม้ละสิบบาทครับสิบแถมหนึ่งครับรับกี่ไม้ดีครับทำสดเริ่มต้นที่เก้าลูกยี่สิบบาทหรือว่าจะรับเป็นครึ่งโลก็มีครับ ทานได้เลยครับ ใช่ครับแล้วแต่ลูกค้าสั่งตักได้เลยราดครับ ได้ครับราดเลยเนาะพี่เนาะ เป็นสิบบาทครับสามสิบบาทผมพอดผิดไม่สี่สิบขอบคุณครับ <laughs> สี่สิบบาทนะครับราดราดเลยเนาะพี่เนาะ ได้ครับ สวัสดีครับ
ตรงที่หลังโรงเรียนกวอ่ะ แล้วมันจะมีทางไปทางมาใช่ป่ะ เออ อยู่อยู่
ไม่ราดเลยเนาะพี่เนาะ
ตรงชุมชนย่าแก้วเออนั่นแหละนั่นแหละที่จะไป
ได้แล้วครับสี่สิบบาทครับผักเชิญตักฟรีได้เลยนะครับ
ปูแล้วก็ปลา
ขออนุญาตครับรับเงินมาหนึ่งร้อยบาทนะครับเงินทอนหกสิบบาทครับ ของพี่รับแบบไหนครับย่างมาทำสดครับ ย่างนะครับได้แล้วครับเงินทอนครับขอบคุณครับการนัดเชิญใหม่ครับรับกี่ไม้ดีครับไม้ละสิบบาทครับสิบแถมหนึ่งครับ สี่ไม้ราดไว้แยกครับ ราดเลยเนาะขอเพิ่มอีกสองไม้ครับ ได้แล้วครับสี่สิบบาทครับผักตักฟรีได้ไม่อั้นเลยนะครับขออนุญาตครับรับเงินมาหนึ่งร้อยบาทนะครับเงินทอนหกสิบบาทครับ ได้แล้วครับขอโทษนะครับพี่ครับขออนุญาตครับผักตักฟรีได้ไม่อั้นเลยนะครับผมครับการนายเชิญใหม่นะครับ อ่า สวัสดีครับ นะคร สวัสดีครับชิมก่อนได้นะครับเราทำกันสดๆเลยนะ